เป็นไรลูกอยู่กับเขาได้เขาจะให้เรียนโรงเรียนวัด
หนูให้ลูกไปทำแบบนั้น หนูไม่ หนูให้ลูกเรียนโรงเรียนวัดไม่ได้ หนูอยากให้เขามีอนาคตที่ดี อยากอยู่ในสังคมที่ดี หนูยอมให้เป็นแบบนั้นไม่ได้
คำพูดที่พูดมาเนี่ย
หนูไม่ยอมจนนะพี่
สวยหรู คำพูดที่พูดมาเนี่ยสวยหรูดูดีไม่ยอมจนอยากให้ลูกอยู่ในสังคมที่ดีไม่อยากให้ลูกเรียนโรงเรียนวัดหนูทำแบบนี้ไม่ได้ ก่อนที่จะให้ลูกอยู่ในสังคมที่ดี คุณเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกหรือยังในเมื่อสถาบันครอบครัวยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกไม่ได้เลยอะข้างนอกจะ ดีขนาดไหนแต่ถ้าในบ้านยังแย่อยู่ มันก็เท่าเดิมหรือเปล่า ก่อนที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งโตมาแล้วเข้มแข็งและดีเนี่ยอย่างแรกที่ควรเป็นตัวอย่างให้กับลูกนี่คืออะไรสถาบันครอบครัวมันต้องดีก่อน หรือเปล่าครับ ไอ้เรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเพราะตัวคุณเลยนะครับ มันไม่ใช่เพราะแฟนเก่าคุณด้วยซ้ำไปแฟนเก่าคุณอาจจะเป็นคนไม่ดีมาก่อนแต่ที่เขาทำมาเนี่ยเพื่อที่จะดูแลพวกคุณไม่ใช่เหรอเพื่อที่จะดูแลครอบครัวไม่ใช่เหรอ พอวันนี้คุณดีขึ้นฐานะดีขึ้น แล้วตอนนี้เริ่มมีปัญหาคุณก็จะมาโยนความผิดให้กับแฟนคุณอย่างนั้นเหรอ แล้วคุณก็บอกว่าหนูจะไม่ยอมให้ลูกไปอยู่ โรงเรียนวัดไม่ยอมให้ลูกไปอยู่สังคมที่ไม่ดี ทั้งๆที่ตัวคุณเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกยังไม่ได้เลยครับจริงไหมครับ แล้วประเด็นสำคัญคือ คุณ ยอมให้ลูกไปเรียนโรงเรียนวัดไม่ได้ โรงเรียนวัด มันผิดตรงไหน มันไปเป็นจำเลยให้กับคุณตอนไหน โรงเรียนวัดที่ดีมีเยอะแยะมากมายก็แทบจะทุกโรงเรียนนั่นแหละ โรงเรียนมันดีทุกที่นั่นแหละโรงเรียนวัด ทุกวันนี้เป็นรัฐมนตรีก็มีเป็นวิศวะก็มีเป็นเนติมีทุกอย่างเป็นตำรวจเป็นข้าราชการ หลายๆคนจบมาจากโรงเรียนวัดทั้งนั้นแหละครับเรื่องพวกนี้คุณไม่ต้องมาแอนตี้ออกรายการก็ได้คุณตอบว่าคุณอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆก็พอ ถ้าคุณมีโอกาสทำได้ คุณไม่ต้องไปเจาะจงว่าหนูจะไม่ยอมให้ลูกไปเรียนโรงเรียนวัดไม่ไอ้คำนี้คุณโดนด่าทั้งประเทศอ่ะผมบอกเลยแทนที่คุณจะปลูกฝังให้ลูกเรียนโรงเรียนไหนก็ได้นะลูกเนาะขอให้เราตั้งใจเรียนถ้าวิชาไหนยังไม่เข้าใจเราก็ไปเรียนพิเศษเพิ่มได้ถ้าคุณมีเงินมีทองเพิ่มขึ้นมีเงินมีทองมากมายมีกำลังมากมายที่จะส่งลูกคุณเรียนที่คุณมาพูดอยู่เนี่ย บอกเลยไม่มีใครเชื่อคุณสักอย่างหรอก คุณจะไปโยนความผิดให้แฟนคุณอดีตแฟนคุณไม่ได้เลยครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณจะมาเติบโตขนาดนี้มามี อาชีพที่ดีอย่างเงี้ยก็เพราะแฟนคุณไม่ใช่เหรอครับ ที่ไปทำ ธุรกิจสีเทาที่คุณว่าเนี่ยก่อนหน้านี้คุณก็ใช้เงินธุรกิจสีเทาไม่ใช่เหรอแล้วตอนนี้คุณก็มาขายเขาเหรอแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยเลี้ยงดูได้ จะพาไปเรียนโรงเรียนวัด เขาก็พูดถูกแล้วนี่เขาเลี้ยงดูได้เขาเลี้ยงดูเองโรงเรียนที่ไหน มันก็เรียนได้ทั้งนั้น ถือว่าเขาเป็นคนปลูกฝังลูกดีมากเลยนะครับ ไม่อยากให้ลูกทะเยอทะยานนะครับ เรียนที่ไหนก็เป็นคนดีได้ เข้าใจนะครับคุณเจ้าโอครับเป็นห่วงจริง ไอ้คำพูดพวกนี้คุณโดนด่าทั้งประเทศผมบอกเลยชัวร์